ครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับปฐมแทรกเตอร์นะครับ ก็ วันนี้ครับเรามีสินค้ามาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ที่ลงคลิปไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับวันนี้มานำเสนอเป็นเป็นเป็นคันไปนะครับวันนี้จะมาเสนอเป็นตัว ยี่สิบสอง ศูนย์หนึ่ง จี นะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ครับตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน เป็นรถตัวเปล่านะครับลูกค้าถ้าลูกค้าอยาก ได้อุปกรณ์เพิ่มนะครับก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับเป็นผาน ห้าหรือว่าจะเป็นโรตารี่หรือจะเป็นตัวตัดหญ้าอะไรก็ลองโทรมาได้แต่ว่าด้านหน้าผมใส่ให้ไม่ได้นะครับผมบอกเลย ด้านหน้าผมใส่ให้ไม่ได้นะครับก็จะมีตัวตัดหญ้าหรือโรตารี่หรือผานยังไงก็โทรมานะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็รถตัวนี้เขาจะเอาไปตัดหญ้าหรือว่าจะเป็นโฉดลากดึงสลี่ดึงอะไรไปไล่ไปนานะครับตอนนี้อ่าแล้วว่าจะไปไถพรวนล่องผักเล็กน้อยๆไถนาจำนวนไม่มากอะไรประมาณนี้นะครับแต่รถคันนี้ยางเต็มเลยนะครับยางดีเลยนะครับยางหลังเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ เฉพาะยางหลังนี่ก็น่าจะหมื่นกว่านะครับต่อคู่ นะครับน่าจะหมื่นกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่าตัวนี้เป็น ยี่สิบสองศูนย์หนึ่ง จี ครับเป็นตัว G เป็นตัวเขาเรียกตัวตัวใหม่นะครับตัวสูงและตัวแข็งตัวใหญ่นะครับตัว G นะครับจะไม่เหมือน แอล สองสองศูนย์หนึ่ง ธรรมดานะครับจะเป็น Special หรือว่า เอส พี นะครับตัวนี้นะฮะ เป็นตัวใหม่นะครับ ยี่สิบสองศูนย์หนึ่ง ตัวใหม่ นะครับจะเป็นช่วงเกียร์ใหญ่ท้ายใหญ่นะครับตัวนี้ท้ายสูง นะครับ เป็นเครื่องระบบสามสูบนะครับสามสูบ ครับยี่สิบสองแรงนะครับตัวนี้ อ่ะนี่ฮะสภาพภายนอกประมาณนี้ครับมีตะแกรงข้างเครื่องให้ ให้พร้อมนะครับตัวนี้หายากตะแกรงข้างเครื่องส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเหลือกันแล้วครับแต่ตัวนี้ยังมีอยู่นะครับ อ่ะนี่ฮะ ดูรอบๆกันก่อนนะครับก็จะมีอ่า แขนกลางนะครับแขนกลางตรงนี้นะครับก็มีให้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ได้นะครับอ่าส่วนเรื่องเช็ครั่วซึมทั้งหมดผมก็เช็คให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับรถคันนี้ก็ผมปรับ สภาพเช็คสภาพให้พร้อมใช้หมดแล้วนะครับตัวนี้ไม่มีร่มนะครับตัวนี้ไม่มีร่มไม่มีหลังคานะครับ สภาพก็ไม่ผุนะครับเป็นรถไล่นะครับล้อก็สีมาแบบนี้เลยผมไม่ได้ทำนะครับ เนี่ยยางสวยนะครับมีเบาะขาดอยู่นะครับบรรยายกันตามตรงนะครับ ครับรับได้ก็ซื้อไปนะครับ ครับตัวนี้เราก็ เดินดูรอบๆนะครับนี่ ไฟติดนะครับไฟหน้าติดสองข้างเลยนะครับ ครับมีต่อท่อขึ้นไปด้วยนะครับนี่ท่อ เขาต่อมาแบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้ตัดออก นะครับแบตดีนะครับแบตดีเลยนะครับนี่แบตดี ยังมีกระจกหลงเหลืออยู่นะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับผมพร้อม <coughs> เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับตัวนี้ พร้อมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วอ่ากองมันกองน้ำมันเครื่องนะครับ กองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง กองโซล่าเปลี่ยนให้แล้วแล้วก็ตัดท่อนให้แล้วนะครับตัดท่อนเพราะว่าซีลท้ายเครื่องรั่วนะครับก็เลยตัดท่อนเปลี่ยนซีลท้ายเครื่อง เรียบร้อยเลยนะครับซีลท้ายเครื่องซีลหน้าเกียร์ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตัวนี้รถมาค่อนข้างเดิมเลยนะครับค่อนข้างเดิมเลยนะครับ เครื่องนี่มายังไม่เปิดเลยนะครับนี่ ท่อนเกียร์ก็ยังไม่เคยตัดนะครับมีผมเปิดฝาตอนแรกฝาไม่ได้เปิดนะครับผมเปิดดู นะครับเปิดดูก็เฟืองยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ เรื่องรั่วซึมด้านหลังผมก็เปลี่ยนซีล ล้อหลังให้แล้วนะครับสองข้างนะครับซีลล้อหลังจะใช้เป็นตัวเดียวกับพวกสามสี่ศูนย์แปด สามหกศูนย์แปดบ้านเรานะครับ ก็หรือว่าจะเป็นสี่สิบศูนย์แปดใช้ได้หมดนะครับเป็นรุ่น L อ่ารุ่น L สามสิบสี่ถึงสี่สิบแรงนะครับใช้ได้ครับซีลล้อหลังใช้ตัวเดียวกัน นะครับอ่าตระกูลศูนย์หนึ่งจะเป็นเพลาย้อยนะครับลูกค้า ถามมาว่าเป็นเพลาตรงเพลาย้อยนะครับถ้าเพลาตรงจะเป็นรุ่นเก่านะครับลูกค้าจะเป็นรุ่นเก่า มันจะเป็นรุ่น อาร์ แอล อ่า ยี่หกศูนย์ศูนย์ หรือว่าจะเป็นตระกูล แอล สองพัน นะครับตัวรถจะต่ำลงมาอีกเยอะนะครับตัวรถจะต่ำลงมาอีกเยอะจะเป็นเพลาตรงนะครับลูกค้า ตอนนี้จะเป็นเพลาย้อยเพลาตรงเพลาย้อยต่างกันตรงอ่า control นะครับ control หางหลังนะครับลูกค้า ลูกค้านึกถึงสภาพว่าอ่า control หางหลังตัวนี้นะครับนี่ นี่ฮะตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นระบบรุ่นใหม่นะครับจะเป็นระบบเลี้ยงเลี้ยงไฮดรอลิกได้ ขึ้นลงขึ้นลงตามตามตามเราโยกเลยนะครับจะเป็นรุ่นใหม่เหมือนพวกอ่าสี่ศูนย์หนึ่งแปดบ้านเรานะครับรุ่นเป็นพวกสามหกสามสี่จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ส่วนเป็น แอล สองพันนะครับ แอล สองพัน จะเป็น control เหมือนใบมีดด้านหน้านะครับตัวนี้ control เหมือนเป็นว่ากดหน้าแล้วหางลง ขยับขึ้นนิดนึงก็ขึ้นครับมันจะเลี้ยงยากนะครับราคาเลยจะถูกกว่ารุ่นนี้นะครับผมบอกเลยจะต่างกันนะครับตัวนี้ท้ายใหญ่แล้วด้วยครับเกียร์ใหญ่ด้วยนะครับตัวนี้ เพลาย้อยนะครับเพลาย้อยไม่มีปัญหานะครับลูกค้าบางคนบอกว่า กลัวเพลาย้อยจะไม่ค่อยทนนะครับไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยนะครับตัวนี้ นี่ฮะไม่มีปัญหาเลย งานได้ดีทุกอย่างนะครับตัวนี้ท้ายยังไม่เคยเปิดเลยนะครับนี่พวกน็อตอะไรยังเดิมๆนะครับนี่สองข้างสะโพกก็ไม่ได้เคยเปลี่ยนเลยนะครับเบรกดีนะครับ นี่ พี ที โอ เต็มเลย เขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับเป็นรถไล่นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ พี ที โอ นะครับเดี๋ยวมีแขนกลางแถมให้นะครับแต่ว่าแขนกลางไม่มีมา เดี๋ยวผมหาอันอันอื่นใส่ให้นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับนี่ตัวนี้โซ่ข้างไหนก็ดีนะครับเกลียวเกลียวหมุนได้หมดนะครับ เนี่ยได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ไม่แพงนะครับลูกค้ารถเช็คสภาพให้พร้อมดีกว่าลูกค้าไปซื้อตามสภาพแล้วมาทำอีก เป็นหมื่นสองหมื่นนะครับตอนนี้ผมบอกเลย คือเอาไปพร้อมใช้งานจริงๆเครื่องดีมากตอนเช้าติดได้เลยนะครับเผาหัวนิดนึงติดง่าย นะครับอ่าพวกเกียร์อะไรดีหมดทุกเกียร์ไฮดรอลิกดีไม่มีกระตุกไม่มีตกนะครับ อ่าตัวนี้ผมก็กล้าการันตีให้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมาหลอกขายย่อมแมวให้ลูกค้านะครับตัวนี้ผมบรรยายตามจริงนะครับอันไหนไม่ดีผมไม่ค่อยปล่อยผ่านเลยนะครับรถ รุ่นเก่าก็จริงนะครับผมจะไม่ค่อยปล่อยผ่าน นะครับอันไหนไม่ดีผมก็จะบอกไม่ดีลูกค้ารับได้ถึงเอาไปนะครับแต่ตัวนี้ผมเช็คให้ทั้งคันอยู่แล้วนะครับพร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็พันเป็นพันกว่าไปแล้วนะครับ ของโซล่านะครับ ส่วนท่อนท้ายยังไม่ได้ถ่ายนะครับลูกค้าท่อนท้ายยังดีอยู่มันยังดีนะครับ ก็จะมีท่อควันที่อ่ามันนั่นผมก็เลยเชื่อมให้นะครับนี่ เนี่ยท่อควันผมก็เชื่อมให้แล้วนะครับนี่ อ่า นี่ครับ ภาพประมาณนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับ เนี่ยฮะ จะเปิดเครื่องดูกันนะครับ เนี่ย อ่าหม้อแบตดีนะครับลูกค้าหม้อแบตดีเครื่องดีนะครับนี่ เครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะครับเครื่องดีเลยนะครับ เนี่ยเครื่องแน่นๆเลยนะครับ นี่ฮะเครื่องไม่มีไอนะครับลูกค้าใช้ไป อีกยาวเลยนะครับ เนี่ย เครื่องดีครับตัวนี้ก็ไม่มีเยิ้มนะครับข้างเครื่องข้างอะไรก็แห้งดีนะครับนี่ นี่ฮะสวยๆนะครับคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับหายากนะครับสภาพนี้ นะครับหายากนะครับดูอีกฝั่งนึงนะครับข้างเครื่องอีกฝั่งนึง นี่ฮะอ่า ท่อนล่างของเครื่องก็ดีนะครับนี่ เครื่อง เค สาม นะครับตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับจะมี เค สอง เค หนึ่ง นะครับ มี เค สาม นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมติดติดให้ดูนะครับ ติดง่ายครับก็เหยียบคลัตช์ตัวนี้ อ่าแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นบิดสอง สองตอนนะครับสวิตช์ปิด เปิดปุ๊บไฟเลี้ยงระบบนะครับเปิดอีกล็อกนึงไฟหน้าติดนะครับนี่ ไฟต่ำและไฟสูงนะครับแล้วก็บิด ล็อกเดียวแล้วก็ มาบิดตัวนี้นะครับเผาหัวนะครับเผาหัว แล้วผมให้ดูนะครับ บิดกลับทวนเข็มนาฬิกานะครับบิดกลับทวนเข็มนาฬิกาลูกค้าจะเห็นว่า ขดลวดนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ขดให้ขดลวดมันแดงนะครับนี่ แดงสักพักนึงลูกค้าก็บิด บิดสตาร์ทได้เลยนะครับเร่งนิดนึง อ่าสักครู่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ปกติก็จะติดง่ายกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าเราเหยียบคันเร่งก็จะติดง่ายกว่า อ่าตอนนี้ก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยก็ติดนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มเลยนะครับ อัตราการเร่งดีนะครับ นี่ครับ เครื่องยังไม่มีไอเลยนะครับนี่ ครับน้ำหมุนวนดีนะครับเนี่ย นะ นะครับอัตราการเร่งดีนะครับนี่เครื่องดีเลยนะครับดังเพราะนะครับ เดี๋ยวผมลองขับเคลื่อนให้ชมครับ